โอเคค่ะ มาเจอกันคุณครูเจนนะคะ ในคลิปตอนที่สองนะคะ เฉลยแบบฝึกหัด ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านั่นเองนะคะ ก็เอ่อตั้งแต่หน้าที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนาะ เราเฉลยไปแล้วนะคะ ห้า ข้อ ก็เหลืออีก ห้า ข้อที่เหลือนะคะ ซึ่งคุณครูก็แบ่งตอน เพราะว่าถ้าไม่งั้นคลิปเราจะยาวมากนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะเหนื่อยก่อนนะ <laughs> คุณครูก็เลยแบ่งเป็นสองตอน สอง อี พี นะคะ อ่ะ มาต่อกันที่ข้อที่หกนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อ่า การ หาคือแก้โจทย์ปัญหานะคะ ก็จะสามารถทำได้โดยการที่เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจเนาะ แล้วก็ อ่า ดูว่าโจทย์เขาถามอะไรนะคะ แล้วเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง แล้ววิธีการที่จะหาคำตอบหาได้อย่างไรนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อที่หกนะคะ วันแรก ขยับกล้องนิดนึง อ่ะ วันแรกต้นขี่จักรยานได้ระยะทางเท่าไหร่คะ ห้าเศษสามส่วนแปดกิโลเมตร วันที่สองได้ระยะทางอีก สี่เศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตร ต้นขี่จักรยานสองวันได้ระยะทางต่างกันกี่กิโล อ่ะ ดูนะคะ ถ้าต่างกันก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกัน ดังนั้นคำว่าห้า เศษสามส่วนแปด วันแรกนะ วันที่หนึ่ง วันแรก อ่ะ วันสอง ต้องเอามาเปรียบเทียบกัน นักเรียนดูคุณครูเคยให้นักเรียน เขาเรียกว่าอะไร เปรียบเทียบเศษส่วนอย่างคร่าวๆแล้วเนาะ ว่าระยะ อ่า อะไรที่มันต่างกัน หรืออะไรที่มันมากกว่า ดูแบบนี้ก็ดูเฉพาะอะไรคะ เลขห้ากับเลขสี่เนาะ ก็สี่ต้องน้อยกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นก็เห็นไหมเขียนได้ประมาณนี้นะคะ สี่เศษเจ็ดส่วนสิบ แต่ทีนี้โจทย์เขาถามว่ามันห่างกันเท่าไหร่ล่ะ คำว่ามันต่างกันเท่าไหร่ก็คือระยะตรงนี้ถูกไหมคะนักเรียน อ่า ระยะที่มันต่างกันตรงนี้ นี่ เขาอยากรู้แค่ส่วนเนี้ยที่มันต่างกันเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่เนาะ เขียนปีกาไม่สวยเลย อืม อ่า โอเค เนี่ย ระยะเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่า ซึ่งเราจะต้องมาหาคำตอบ ดังนั้นนักเรียนรู้แล้วถ้าเขียนเป็น อ่า บาร์โมเดลแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้จากการทำยังไงคะ อ่า เอาห้า เศษสามส่วนแปดลบด้วยสี่เศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเองก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่า นี้ยัง อ่า โอเค เราก็มาแสดงวิธีทำได้เลยค่ะ อ่ะ วันแรก วันแรกขี่ได้ ห้าเศษสามส่วนแปดนะคะ กิโลเมตรครูแทนด้วยกมนะคะ วันที่สอง เท่าไหร่คะ สี่เศษเจ็ดส่วนสิบ กม.นะคะ ดังนั้น ได้ระยะทาง ต่างกัน คือ ห้าเศษสามส่วนแปดลบด้วยสี่เศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็ทำจากจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินก่อนเนาะ ขอมาเขียนเท่ากับตรงนี้ อ่าทำเศษจำนวนค่าห้าแปดสี่สิบเป็นสี่สิบสาม ส่วนด้วยแปดลบด้วยสี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเจ็ด ส่วนสิบนะคะอ่ะทำส่วนให้เท่ากันโดยการหา อะไรคะ หาตัวคูณร่วมก็คือแปดกับสิบ แปดกับสิบ สิบรู้อยู่แล้วต้องเป็นตัวอะไรคะ ลงท้ายด้วยศูนย์แน่ๆ ก็หาแปดก่อนเนาะ แปดอะไรได้ ลงท้ายด้วยสิบ แปดห้าสี่สิบนะแปดสองก่อน แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบมาลงท้ายด้วยสี่ สี่สิบแล้วดังนั้นสิบอะไรลงท้ายด้วยสี่สิบคะก็สี่สิบเป็นสี่สิบเนาะก็ได้ตัวร่วมแล้วนั่นเองนะคะ ได้ตัวร่วมก็คือสี่สิบงั้นก็ทำสี่สิบสามส่วนแปดให้เท่ากับ ส่วนเท่าไหร่คะให้เท่ากับส่วนต้องเท่ากับสี่สิบแปดก็ต้องคูณห้าทั้งเศษและส่วนนะคะ อ้าวห้าไปคูณกับสี่สิบสามเลยค่ะ สี่สิบสามตั้งคูณด้วยห้า ห้า สาม สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ได้สองร้อยสิบห้าส่วนด้วยสี่สิบ ต่อมาก็เป็นสี่สิบเจ็ดส่วนด้วยสิบนะคะ คูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วนเนาะ อ่าได้สี่สิบ เจ็ดสี่ เจ็ด สี่ยี่สิบแปดเนาะอ่า สี่สี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนั่นเอง อ่ะทีนี้เท่ากันแล้วบวกลบกันได้ไหมคะบวกลบกันได้ก็เอาเป็นสองร้อยสิบห้าลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนาะส่วนด้วยเท่ากับสี่สิบดูเครื่องหมายด้วยนะว่ามันเป็นลบนะ ก็เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ สองร้อยสิบห้าลบกับแปดร้อยเอ้ยร้อยแปดสิบแปด ยืม ยืมยืม และศูนย์ ได้สิบห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเหลือเจ็ดเนาะ เจ็ดยืมมาอีกหนึ่ง แปดเหลือสองเหลือยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยสี่สิบนั่นเองนะคะก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะก็ตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าใช้เวลาระยะทางที่ต่างกันนั่นก็คือ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบ กิโลเมตรนะ อ่านักเรียนเขียนตอบเองนะนักเรียนเขียนตอบตอบเองนะคะโอเคเสร็จแล้วต่อไปข้อที่ เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ด ก็จะใช้เวลานานนะเพราะว่าเป็นการทำโจทย์ปัญหานะคะซึ่งก็ต้องมีวิธีคิดด้วย ไก่ตัวเมียตัวหนึ่งหนักเท่านี้ค่ะอ่าไก่ตัวเมียหนักน้อยกว่าตัวผู้ หนักน้อยกว่าตัวผู้เท่านี้อ่าเวลาเราจะเปรียบเทียบอะไรแบบนี้เราก็ต้องทำเป็นบาร์โมเดลเนาะอืม เปรียบเทียบกันก็คือ เปรียบเทียบก็เอาสองบาร์มีสองบาร์เนาะอ่าตัวเมีย หนัก หนึ่งเศษสองส่วนห้านะคะหรืออ่าหรือไว้ก่อน ห้าหนึ่งเป็นห้าหกเจ็ด เจ็ดส่วนห้านั่นเองนะเขียนไว้ก่อนทำไว้ก่อนเลยนะคะต่อไปไก่ตัวผู้เขาบอกว่า ตัวเมียหนักน้อยกว่าแสดงว่าตัวผู้ต้องหนักมากกว่า ตัวผู้ก็ต้องยาวไปใช่ไหม อ่าตัวผู้ต้องยาวไป อ่าหนักน้อยกว่าตัวเมียเท่าไหร่เอ้ยหนักมากกว่าตัวเมียเท่าไหร่คะ ตัวเมียเนี่ยหนักน้อยกว่าตัวผู้ อ๋อแสดงว่าช่วงนี้ถูกไหมนี่ ช่วงนี้ปุ๊บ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  นี่หนักน้อยกว่าเท่าไหร่คะ นี่ เนี่ย น้อยกว่า มองเห็นไหมเอ่ย อ่าน้อยกว่าตัวผู้ สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ ไก่ตัวผู้หนักกี่กิโลอ๋อ เขาถามหาไก่ตัวผู้ก็จะต้องเอามาบวกกันใช่ไหมเออก็แค่นั้นเองก็เอาน้ำหนักไก่ตัวเมียมาบวกกับน้ำหนักไก่ตัวผู้อันนี้เมีย อันนี้ผู้นะอ่าโอเควิธีทำก็เอา หนึ่งเศษสองส่วนห้านะบวกกับสิบเจ็ดส่วนยี่สิบนะเท่ากับเท่าไหร่นะคะนั่นเอง โอเคก็แสดงวิธีทำเลยค่ะเหมือนเดิม อ่า ไก่ ตัวเมีย หนักก็คือเราก็ต้องหาก่อนนะว่าเขาให้อะไรมา หนึ่งเศษสองส่วนห้า หรือเอาเลยเจ็ดส่วนห้านั่นเองกิโลกรัมกกนะคะกิโลกรัม แล้วก็ไก่ ไก่ตัวผู้ หนัก อ่ะตัวเมียหนักน้อยกว่าตัวผู้ เขียนผิดอีกแล้ว นักเรียนลบไม่ได้ด้วย อ่ะขอขีด น้อยกว่า เท่าไหร่คะ สิบเจ็ด ส่วนยี่สิบกิโลกรัม ดังนั้น ไก่ตัวผู้ หนัก ก็คือเอาเจ็ดส่วนห้าคุณครูเจ็ดส่วนห้าแล้วนะเพราะคุณครูแปลงแล้วเนาะเจ็ดส่วนห้าบวกกับสิบเจ็ดส่วนยี่สิบนะคะก็หาอะไรคะหาตัวคูณร่วมเหมือนเดิม ห้ากับยี่สิบ ห้ากับยี่สิบก็ลงท้ายด้วยสิบเนาะ ห้า สองเป็นสิบอ่ะยังไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ยี่สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบอ๋อก็เอายี่สิบเลยยี่สิบไม่ต้องใช้เนาะก็ยี่สิบไม่ต้องทำก็ทำเฉพาะ เจ็ดส่วนห้านะทำให้เป็น ทำส่วนห้าให้เป็นยี่สิบนะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ เท่ากับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเนาะ ส่วนด้วยห้า สี่ ยี่สิบก็เอาลบกันได้เลยถูกไหมเพราะว่าตัวสิบเจ็ดส่วนยี่สิบไม่ต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบแล้วเพราะมันเป็นส่วนที่ยี่สิบอยู่แล้วถูกไหมคะอ่าเราก็เอามาลบอ่าเอามาบวกกันเลยก็คือได้ ยี่สิบแปด บวกกับสิบเจ็ดส่วนยี่สิบ ก็จะได้คำตอบเป็น แปดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบห้าทด หนึ่งใช่ไหมคะทดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบห้าส่วนยี่สิบนั่นเองเนาะทีนี้มันเป็น คำตอบที่สุดท้ายหรือยังยังนะยัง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  ตัวผู้ไก่ตัวผู้หนักเท่าไหร่ ไก่ตัวผู้หนักเท่าไหร่ยังไม่ยังไม่เป็นคำตอบที่สุดท้ายใช่ไหมคะก็ตัดทอนใช่ไหมตัดได้แม่อะไรตัดได้ไม่ห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ห้า แม่ห้าตัดไหนห้า เก้า สี่สิบห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า สี่ ยี่สิบก็ได้เป็นเก้าส่วนสี่ใช่ไหมคะ เก้าส่วนสี่ตอบได้ยัง ยังมันเป็นเศษเกินต้องทำให้มันเป็นจำนวนคะก็ได้เป็น สองเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ โอเคไหมดังนั้นก็ตอบแล้วว่าไก่ตัวผู้หนักสองเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมตอบนะคะ กิโลกรัม โอเคต่อไปข้อที่ข้อที่เจ็ดผ่านนะ ผ่านไหมโอเค ต่อไปข้อที่แปดข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดครูก็จะต้องมองเช็คจออยู่ตลอดเนาะว่ามันเบี้ยวไหมนะคะ โอเค พงข้อแปดนะ พงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เพชรสูงสองส่วนสามของความสูงของพงนี่ มาแล้ว ทีนี้จะทำยังไง ถามว่าเพชรสูงกี่กิโลแต่กี่กี่เซนติเมตรอ่ะดังนั้นมาทำแนวตั้ง เขาบอกว่า สองส่วนสามเนี่ยมันจะเตี้ยหรือจะสูงกว่า ก็น่าจะเตี้ยกว่าเนาะดังนั้นเอาเอาพงสูงสูงแล้วกัน อ่ะเอาพงคนนี้เป็นพง ร้อยเท่าไหร่คะ ร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะส่วนเพชรเพชรก็ต้องเตี้ยกว่าเพราะว่าถ้าเพชรสูงเท่าอ่ะก็คือจะต้องเป็นสามส่วนสามเลยใช่ไหมอ่ะก็มาแบ่งครึ่งพงไง พงแทนที่จะอ่ะสมมุติพงสมมุติถ้าเท่ากันใช่ไหม เนี่ยสมมุติเป็นเท่ากันถ้าเป็นเท่ากันของพงใช่ไหม แล้วพงถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนสามส่วนหนึ่ง สอง สามดังนั้นคำว่าสองในสามของพงก็ต้องเตี้ยถึงประมาณขีดที่เท่าไหร่คะ อ่าขีดที่สองเห็นไหมคะ ขีดที่สองเห็นไหมขั้นขีดที่สองส่วนที่สองนั่นเองอันนี้เป็นความสูงของเพชรใช่ไหมคะ เพชรก็สูงเท่าไหร่คะ สองในสามของพงนั่นเอง ทีนี้อยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ล่ะมันกี่เซนล่ะ เราก็ต้องทำเป็นอย่างนี้คำว่าเราก็ต้องมาแปลความหมายของคำว่า สองส่วนสามของพงของคือคูณใช่ไหม ของพงหมายความว่า ความว่าสองส่วนสามของคือคูณใช่ไหมคะของคือคูณเห็นไหมเนี่ย ของคือคูณ ไม่เห็นจริงๆด้วยอ่ะของคือคูณคูณเท่าไหร่คะ ความสูงของพงความสูงของความสูงของพงก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองเนี่ยเราก็จะได้แล้ววิธีการคิดของเราวิธีทำเราก็ตอบดีค่ะ พง สูง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรคุณครูย่อเป็นซอมอ เพชร สูง สองส่วนสามของ ความสูงของพง หมายความว่า เพชร สูง สองส่วนสามคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเอง อ่ะก็ทำเลยค่ะ ดังนั้น สองส่วนเท่ากับสองส่วนสามคูณหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่ะตัดกันได้ไหมหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันก็คือส่วนได้หนึ่งใช่ไหมคุณครูบอกแล้วจำนวนนับทุกจำนวนมีส่วนเป็นหนึ่งตัดได้ไหมคะเครื่องหมายคูณแล้วตัดได้เนาะสาม สามอะไรได้สิบเจ็ดมีไหม สามหนึ่งเป็นสาม สามห้า สิบห้าเหลือเศษสอง สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนั่นเองอ่ะไม่เชื่อลองนักเรียนลองตั้งหารดูนะคะก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหารด้วยสาม สาม ห้า สิบห้าเหลือเศษสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนั่นเอง นะ ดังนั้นก็จะได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดคูณกับอะไรคะ ห้าสิบเจ็ดคูณสองนะคะห้าสิบเจ็ด คูณสองเท่ากับสิบสี่ทดหนึ่ง สี่ห้า สองห้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่นั่นเอง ส่วนส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรจบแล้วข้อนี้เนาะตอบตไม่ยากเลยเห็นไหมคะไม่ยากเลย การทำเศษส่วนไม่ยากเลยค่ะตอบเพชรสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร อ่า โอเคเข้าใจเนาะอ่าของคือคูณคูณกับอะไรนะคะก็ไปดูนั้นเนาะอ่าโอเคอันนี้เราได้รู้ความหมายแล้วต่อไปข้อที่เก้านะคะเหลืออีกสองข้อเนาะ มีสิบข้ออ่ะข้อที่เก้านะคะข้อที่เก้าป้ามีน้ำเชื่อมเท่าไหร่คะ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรทำขนมครั้งละ เจ็ดส่วนแปดแสดงว่าทำหลายครั้งใช่ไหมอ่าป้าก็ต้องแบ่งเอาไปทำแสดงว่าป้าเนี่ยมีน้ำเชื่อมใส่ถังอยู่เนี่ยเท่าไหร่คะ อ่าทั้งหมดห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ ลิตรเนาะแล้วก็ใช้ทำขนมแต่ละครั้งเนี่ยตึ๊ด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 เนี่ยเท่าไหร่ลูก เจ็ดส่วนแปดลิตรจ้าอืมป้าใช้น้ำเชื่อมทำขนมกี่ครั้งอ่าเราก็ต้องทำไงคะ ลบออกซ้ำๆกันลบออกซ้ำๆกันลบออกซ้ำๆกันนั่นก็คือวิธีการหารนั่นเองเนาะวิธีการหารก็คือ เอาอะไรตั้งคะห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรเนาะหารด้วย เจ็ดส่วนแปดลิตรนั่นเองนะคะข้อนี้ไม่ยากเนาะอ่ะวิธีทำ บวกลบคูณหารไม่ยากหมดแล้วนะนักเรียนเพราะนักเรียนรู้จักหลักการแล้วนะคะ ก็ ป้า มี น้ำเชื่อม อ่ะก็ต้องทำจากเศษเกินให้เป็นเอ้ยจากจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินนะคะ ก็ห้าสี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดส่วนสี่นั่นเอง ลิตรนะคะอ่ะ แล้วก็ ทับใช้ ทำขนม วันครั้งละ ไม่ใช่วันละครั้งละ เท่าไหร่คะเจ็ดส่วนแปดลิตร อ่า จะ ทำขนม ได้ อ่าก็คือยี่สิบเอ็ดส่วนสี่หารด้วย เจ็ดส่วนแปดอ่าวิธีการทำเราก็ทำไงคะเปลี่ยนจากหารเป็น คูณตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือยี่สิบเอ็ดส่วนสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็คือ ส่วนกลับของมันก็คือแปดส่วนเจ็ดอ่าทีนี้ดูตัดกันได้ไหมคะ ตัดกันได้ไหมคะช่วงนี้สำคัญมากนะ ย้ำตลอดนะคะสำคัญมากเนาะอย่าทิ้งมันทำเหมือนเดิมทุกครั้งทุกรอบบวกลบคูณหารต้องจำกระบวนการให้ได้เนาะสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปดนะคะเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดตัดกันได้ไหมคะได้เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะดังนั้นเหลือเท่าไหร่คะสามคูณสองเท่ากับหกส่วนด้วยหนึ่งก็คือเท่ากับหกครั้งนั่นเองต่ออบ ตอบนะคะ ใช้ป้า ใช้ น้ำเชื่อม ทำขนม ได้ หกครั้งนั่นเอง โหง่ายไหม ง่ายไหมง่ายเนาะเศษส่วนเป็นเรื่องง่ายๆแล้วนะคะตอนนี้ไม่ยากต่อสำหรับเราอีกต่อไป เนาะโอเค ทำได้ขนาดนี้ดีแล้วลูก ต่อไปข้อที่สิบนะคะข้อที่สิบป้าดาตัดผ้าเท่าไหร่คะ ไม่ชัดอีกแล้วไม่ชัดอีกแล้ว เบื่อเหลือเกินไม่ชัดอีกแล้ว ไม่ชัดอีกแล้ว อ่าโฟกัสเอง นักเลงพอ ป้าดาตัดผ้าหกเศษสามส่วนสี่เมตรเป็นชิ้นชิ้นละเท่าๆกันได้เก้าชิ้นนะ ผ้าแต่ละชิ้น ผ้าแต่ละชิ้นจะยาวกี่เมตรเอาละนี่ป้าดามีผ้ายาวทั้งหมดเท่านี้ ป้า หก เศษสามส่วนสี่เมตรทีนี้ป้าตัดได้กี่ชิ้นแน่ๆเก้าชิ้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะเก้าสมมติเก้า เก้าพอดี อ่ะเก้าชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชิ้นพอดีทีนี้อยากรู้ว่าแต่ละชิ้นน่ะ มันได้เก้าชิ้น มันควรจะไปทำยังไงถึงจะรู้ว่าแต่ละชิ้นมันยาวเท่าไหร่เนี่ยเขาอยากรู้เนี่ย เนี่ยเขาอยากรู้ว่ายาวเท่าไหร่ อืม ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาจับมันหารกันเหมือนเดิม มันแบ่งกันนี่ สามส่วนสี่หารด้วยเก้านะคะ ว่ามันจะเหลือชิ้นละเท่าไหร่ก็มาวิธีทำนะคะ เห็นไหมคะ bar model นะคะ จะช่วยให้เราสร้างแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาได้ง่ายมาก จากเดิมซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง คุณครูเคยเป็นนะ ตอนคุณครูประถมอะแล้วคุณครูก็สงสัยว่าโจทย์ปัญหาเนี้ยเราจะมีวิธีการแก้โจทย์ปัญหาอย่างไง คือถ้าให้ประโยคสัญลักษณ์มาเลยอะเช่น เอาอันเนี้ยลบอันเนี้ย เอาเนี้ยคูณอันนี้ทำนู่นนี่เลยอะคุณครูแก้ปัญหาได้ แต่พอมาเป็นโจทย์ปัญหาปุ๊บ อ้าวทำไมมันทำไม่ได้นะคะ เมื่อมันทำไม่ได้ คือเราไม่รู้ concept ก็คือเราไม่รู้หลักการมันว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้เรามองภาพไม่ออก ถ้ามันเป็นสถานการณ์เป็นแบบเนี้ย เราจะแก้ไขยังไง เราจะมีวิธีการยังไง แต่ bar model เห็นไหมคะ bar model ช่วยเราได้ bar model ก็คือแท่งของเรานี่แหละ แท่งความคิดของเรานี่แหละว่า เฮ้ย อ๋อ นี่มันคือความยาวทั้งหมด อ่า แล้วมันแบ่งได้เก้าชิ้น อ่า ทีนี้อยากรู้ว่ามัน เฮ้ย มันยาวเท่าไหร่ เราก็เอาไปหารกันแค่นั้น นี่เห็นไหมคะ มันก็ คือมัน มัน มันเป็น มันมองภาพออกได้ด้วยวิธีการง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ ซึ่งใช้ bar model นะ นักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ ดังนั้นเวลาแก้โจทย์ปัญหานะคะ แทบจะไม่ต้องแบบโหมานั่งวนเวียนอยู่นั่นแหละ เอ๊ะ จะทำวิธีไหนยังไงบวกลบคูณหาร หาคำตอบไปทุกวิธีแล้วก็ยังไม่เจอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ เราก็ทำวิธีการใช้ bar model ได้เลย อ่า ป้าดาเนาะ อ่า ป้าดา ตัดผ้ากี่เมตรคะ ตัดผ้า หกเศษสามส่วนสี่เมตร ก็ทำให้มันเป็นยังไงคะ อ่า หรือ สี่หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ห้าหก เจ็ด ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่เมตรนั่นเองเนาะ ทำให้มันเป็นเศษเกินซะ แล้วก็ตัดได้กี่ชิ้น ตัดได้ เก้า ชิ้น ดังนั้น จะตัดได้ จะตัดได้ จะตัด จะได้ได้ จะ ตัดได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่หารด้วยเก้า อ้าว เก้าครู เก้า หารเก้า ทำไงครู ผมไม่รู้ เอาก็ตัวอะไรคะ ตัวจำนวนเนี้ยก็คือส่วนด้วยหนึ่งทุกทุกทีไงใช่ไหม ก็คือ อ่า มันก็คือเก้าส่วนหนึ่งนั่นแหละนะ ผมจะหาส่วนกลับมันได้ไง นักเรียนทำแล้วเนาะ นักเรียนทำแล้วกลับไปดูตอนส่วนกลับของมันด้วยตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตั้งแต่เรื่องการหารเลยนะคะ ไปดูนะ ใครที่ไม่คล่องนะกลับไปดูนะคะอ้าวเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเก้าเฉยๆมันคือเก้าส่วนหนึ่งถูกไหมทีนี้พอเปลี่ยนเครื่องหมายคูณแล้วเราต้องกลับส่วนของมันด้วยมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนเก้านั่นเองเนาะขั้นตอนนี้นะสำคัญนะ เนาะอ่ะตัดได้ไหมทีนี้ เก้าอะไรได้ยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนี่ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็สามคูณกับหนึ่งได้เท่ากับสาม สี่คูณกับหนึ่งได้เท่ากับสี่นั่นเองก็จะได้แล้วว่าผ้าแต่ละชิ้นต้องยาวกี่เมตรคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลยตอบตอบตอบ อ่ะผ้าแต่ละชิ้น ยาว สามส่วนสี่เมตรนั่นเองโอเคเสร็จแล้วนะคะอ๋อยังไม่เห็น อ่ะเสร็จแล้วนะคะโอเคสำหรับ อี พี ที่สองนะคะก็คือคลิปตอนที่สองของการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะคะบอกแล้วว่ายาวนานมากสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาในแต่ละข้อแต่คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกทำบ่อยๆนะคะฝึกฝนบ่อยๆเราจะได้คล่องขึ้นถนัดขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองหวังว่านักเรียนจะสนุกกับการคิดเลขวันละนิดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย